สวัสดีครับพวกเรา The Brother นะครับผมคลิปนี้ผมอยากมาชี้แจงผมก็รู้สึกผิดในสิ่งที่ทำนะครับเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการขอร้องจริงนะครับคือผมอยากจะให้ดูคลิปให้จบเพราะว่าทุกคลิปผมพยายามจะหาสาระหาประโยชน์ในแต่ละคลิปอยากให้ดูให้จบจริงๆอาจจะมีคนเข้าใจผิดที่จริงเหรียญเราไม่ได้ไปโดนรถไฟเหยียบเป็นแค่การจัดฉากของเรารถไฟประเทศเราเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยสถิติการเกิดอุบัติเหตุน้อยมากระบบความปลอดภัยของบนรถไฟเนี่ยดีมากรถไฟประเทศไทยนี่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้เลยจะไม่มีใครที่แบบออกมาเอ็นเอียงอะไรข้างๆรถไฟมาโหนบันไดหรือทำให้เกิดอันตรายเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้ในประเทศไทยเลยเรามีมาตรการคุมอย่างนี้หลังจากนี้นะครับพวกเราเนี่ยจะไปคุยกับผู้ใหญ่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองเพื่อขอบำเพ็ญประโยชน์กวาดรางรถไฟปัดเช็ดถูรางรถไฟตั้งแต่สถานีรถไฟดอนเมืองถึงสถานีรถไฟบางซื่ออาจจะเสร็จดึกๆหน่อยคืนนี้นะครับพยายามจะทำความสะอาดให้ดีที่สุดทำให้รถไฟปลอดภัยมากขึ้นคือผมจริงจังกับเรื่องพวกนี้มากไม่อยากให้ทุกคนมีอุบัติเหตุโอเคแล้วเฮ้ย วันนี้ก่อน ขอเข้ากล้องก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไป นะครับก็ประมาณนี้เราไปดูกันว่าหลังจากเราบำเพ็ญประโยชน์ไปช่วยรถไฟเนี่ยจะดีขึ้นแค่ไหนเราลองไปดูกันเลย นะครับหลังจากที่ผมไปบำเพ็ญประโยชน์มาทั้งวันนะฮะสถานีดอนเมืองหรือสถานีบางซื่อเนี่ยผมเก็บขยะให้หมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมนำเทคโนโลยีจากดาวนามิกนะฮะก็คือตัวด้วงตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดมากีดขวางทางรถไฟทำให้เกิดอันตรายเนี่ยด้วงตัวนี้มันจะกำจัดทิ้งให้หมดแล้วก็มันจะส่งสัญญาณผ่านทางตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาตัวนี้จะกระพริบไฟแล้วพอถ้าไฟตัวนี้หายเนี่ยแสดงว่าอ๋อตัวด้วงมันจัดการได้หมดแล้วนะครับซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีจากต่างดาวในประเทศไทยมีอันนี้อันแรก
เอ้ยเสร็จแล้ว
นะครับแต่ผม เออนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันเดี๋ยวค่อยไปเล่นหลังคลิปได้ไหมเนี่ย ก็ตอนนี้นะครับผมก็เอาตัวนี้นะครับไปติดบนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อเลยหลังจากที่รถไฟเคลื่อนที่นะครับว่ามีอันตรายหรือเปล่า
ใช่ โลดแล่น
นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ โชคดีครับ
บ๊ายบาย
ก็ทำความดีแล้วสบายใจจริงเลยวะ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยกระพริบว่ะ เฮ้ยกระพริบว่ะ เฮ้ย กระพริบว่ะ
What the fuck อะไรชนไหมเนี่ย
หายละหายละหายละปลอดภัย
แน่นอน อ่า โล่ง
เฮ้ย
What